ความฝันของผมนะที่ผมที่ผมเอาตัวเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอาตัวมาเพื่อมาต่อยมวยไทย อนาคตต่อไปผมอยากเห็นเขาไปต่อยกับพวกโรมันกอนซาเลสไปต่อยกับพวกศรีสะเกษหรืออะไรแบบเนี้ยนั่นคือความใฝ่ฝันของผมที่อยากจะเห็นเขาแบบนั้นนะครับซึ่งปีนี้ก็อายุ 28 แล้ว มันก็อยู่ในช่วงที่ต้องรีบแล้วนะครับก็ทั้งมวยสากลมวยไทยถ้ามวยไทยไม่มีคู่ก็สากลนะครับ
มองไปรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับมวยสากลอาชีพ
115 ปอนด์ครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์
115 ปอนด์ครับ
ครับผม
ครับ
โอเค มั่นใจไหมว่าจะได้แชมป์โลก มั่นใจนะ อ่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ออสออสสิบห้าทำกี่โลออสสิบห้าทำกี่โล
สี่โลประมาณสี่โล
ทำสี่โลทำได้ดีหว่า
สบาย ไปเลยคุณนะไปถ่ายรูปเขาไป
สิบสิบห้าก็สบายนี่พี่ ฮะ สิบห้าก็สบายนี่
พี่โบ๊ททำเองเลย
โบ๊ทคืนกลับไปอีก